สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดส้มผักสู่เบิ่งเนาะจ้า ส้มผักต้นหอมเนาะจ้า กับผักกะหล่ำปลีเนาะจ้า ก่อนจะไปเบิ่ง ฝากกดไลก์กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ อันนี้คือผักกะหล่ำปลีแล้วก็ต้นหอมนะจ้า แม่พลอยซื้อมานะจ้า แล้วก็มาหั่นกันเลยค่ะ อันนี้หั่นแล้วแต่ถนัดเด้อจ้า แล้วแต่มักนะจ้า ใหญ่น้อยก็จัดไปโลดจ้า ผักนี่คือแม่พลอยล้างแล้วเนาะจ้า แม่พลอยซื้อมาอย่างละ20 บาทจ้ะ แล้วก็ต้นหอมจ้ะ หั่นเลย หั่นเลยจ้ะ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้เนาะจ้ะ พอเสร็จแล้วแม่พลอยก็จะใส่เกลือลงไปนะจ้า อันนี้ใส่เกลือส่ำใดก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปล้างออกเนาะจ้ะ แล้วแม่พลอยจะขยำเลยจ้ะ ค่อยๆขยำเด้อจ้ะ อันนี้แม่พลอยบ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ มีสามอย่างเนาะจ้ะ มีเกลือ มีต้นหอม มีผักกะหล่ำปลีนะจ้า ขยำจนน้ำของเขาออกนะจ้ะ น้ำผักเนาะจ้ะ น้ำผักออกแล้วจ้านี่ อันนี้ก็คือน้ำเปล่าต้มให้สุกนะจ้า ฮ้อนแล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้ะ อันผักที่เราคั่นเมื่อกี้นะจ้ะ เราก็มาล้างน้ำเกลือออกนะจ้า ล้างความเหม็นเขียวของ อิหยังก็เหม็นนะจ้ะ เหม็น เขาเอิ้นหยังก็ <laughs> นั่นแหละจ้ะ เอามาล้างออกแล้วจ้ะ ล้างน้ำเกลือออกพร้อมนะจ้ะ แม่พลอยก็ล้างประมาณสามน้ำนะจ้ะ ทุกคนจ๋า ล้างก็ใส่ตะแกรงไว้แบบนี้จ้ะ เพื่อให้น้ำของเราหยดออกนะจ้ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ ล้างน้ำเสร็จแล้วนะจ้ะ เราก็มาเริ่มเฮ็ดส้มผักกันเลยค่ะ อันที่ใส่ก็มีข้าวเหนียวนะจ้ะ นี่แม่พลอยใส่นิดเดียวจ้ะ บ่ต้องหลาย ข้าวเหนียวเรานึ่งสุกแล้วนะจ้ะ ไปละลายน้ำนะจ้ะ ให้เป็นเม็ดไผเม็ดมันนะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะจ้า อันนี้แล้วแต่คนมักเด้อจ้า ผู้ใดบ่กินบ่ใส่ก็ได้เนาะจ้า บ่เกี่ยวกันเนาะจ้า บ่เกี่ยวกับว่าส้มบ่ส้มเนาะจ้ะ ส้มคือเก่า ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะจ้ะ ครึ่งช้อนน้อยนะจ้ะ ก็ตามด้วยน้ำต้มของเราเนาะจ้ะ สุกแล้วเย็นแล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือน้ำต้มซื่อๆเลยจ้ะ น้ำร้อนต้มสุกแล้วเย็นแล้วเด้อจ้ะ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า แล้วก็ชิมเบิ่งน้ำก่อนจ้ะว่านัวบ่นะจ้ะ คือนี่แม่พลอยบ่ได้ใส่เกลือนะจ้ะ ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ แล้วก็ชิมเบิ่งผักของเราพร้อมนะจ้ะ ว่าเค็มบ่หรือแนวใดนะจ้ะ แม่พลอยรู้สึกว่ามันขาดเกลือจักหน่อยเนาะจ้ะ แม่พลอยก็เลยจะเติมเกลือลงเนาะจ้ะ ส่ำนี้จ้ะ พอเติมเกลือลงแล้วเนาะจ้า ก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ล่ะจ้ะ ผักครึ่งหม้อจ้ะ พอขยำอิหยังออกแล้วก็เหลือนิดนึงนะจ้ะ แล้วแม่พลอยจะมาใส่ขวดโหลไว้เลยค่ะ น้ำหลายโพดจ้ะ เทออกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเวลาเขาเป็นนะจ้ะ น้ำก็สิฟูขึ้นนะจ้ะ อืดขึ้นหั้นนะ นี่ก็ปิดฝาไว้เลยจ้า ผ่านไปหนึ่งคืนก็กินได้แล้วเด้อจ้า พอผ่านหนึ่งคืนแล้วจ้า เนี่ย แม่พลอยจะมาเปิดสู่เบิ่งเลยจ้า ตอนนี้หอมหอมจ้า เดี๋ยวแม่พลอยจะกินสู่เบิ่งพร้อมเด้อจ้า ว่าเสียงกรอบส่ำใดนะจ้า เพื่อนๆ เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า เอามาฟังเสียงแม่พลอยยำสู่เบิ่งเลยจ้า ได้ยินบ่คะ กรอบกรอบจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เลยจ้าที่รับชมคลิป